เอ้า สวัสดีครับเฮ็ดหยังกันนี่
จังหวัดละสุ
เอาคือว่าไปแล้ว
เอามาสูนแฉยางโง่ไปเปิดคลิปใหม่ ลิปสติกกับอะไร
ลิปสติกนี่แหละอย่างเดียว
เขาใส่ของกอบอะไรติ
บ่ได้
เป็นยัง
เห็นบ่นี่มันนี่เห็นบ่สวยนี่แต่ก็ได้อยู่
มือใดมาลอยท่าของเราล่ะ
ได้นี่นี่บ่บ่ได้ว่าเอาดิอันรอยท่าเนี่ยอันคนทวงเลยเด้โอ้ลิปสติกสีคืองามแท้
เอายิบยืมช็อปแล้วมันงามอยู่แล้วเด้
เนี่ยที่นี่น้องมานะนี่สุดคือกันไปใส่ชุดผู้อื่นนี่ก็งามงาม
อยู่ได้ทั้งคืนนะจ๊ะลิปสติกไม่ต้องเติมแต่ว่ามานาท่าลิปสติกแม้ว่าไปกินทอดปลามาก
เอาน้องมานะกินข้าวกินน้ำเนาะ
กะสิมันคักโพดก็ไม่น้ำมันหมู
เอา
น้องมานะก็เติมตลอด
แขนเนี่ยอ่อนซ่อนแขนเล่าอีหลี
สะเทือนสะเทือนนิดนิด
แต่ธงหน้าธงหน้าว่าดินแตกแล้วยังมาแตกซ้ำแขนเด้อสิบอกให้
ดีนะเอยเสียแขนยาว
เอามายามเช้าเนาะมื้อนี้บ่อันมื้อนี้บ่ได้สิความเรียบร้อย
เออ Good morning teacher ทีนี้
ใครไม่ติ
อ่าอ่อนซ่อนเนาะมานะเพชรบ้านแพงเพชรบึงกุย
มานะเพชรบ้านแพงขอกราบลงกลางใจ
ไปทะเบียนรถคันนี้สวย
แฟนยังจำได้ไหมออกเดินสายทั่วถิ่น
แต่ว่าคันนั้นน่ะออกเลยนะ
อยู่วงมานาน
อยู่วงอยู่วงมานานแฟนเพลงทุกท่านคงได้ยินอย่างอีก
ด้านศิลปิน
ด้านศิลปิน
ไม่ยินยอน
ไม่ยิ่งหย่อนกว่าใคร
กว่าใครใคร
ใคร
นะกูลองเองมาดิถ้าสิถามปานนั้นเออสุดเพชรจุดใหม่มาแล้วบอกหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่มาแล้วบอกคือมาเห็นมาเรามามาสุดจุดใหม่มึงสั่ง
บ่บ่ได้ซื้อชุดใหม่ว่าอั่น
เพื่อนอยู่บุรีรัมย์ครับ
สั่งไปปีหน้าบอก
อัน ว่าอั่นแม่มีแม่แม่เพิ่นขอมาหาเพิ่นอยากได้
แม่นครับอยู่ไปบุรีรัมย์ครับ
ถ้าเพิ่นอยากได้น้องมานะแต่ว่าน้องมานะอันสีอันสีอันนั้น
เอา ฉันเห็นฉันเห็นแบบอันนั้นสวยอยู่นะ
น้องมานะสิตัดสุดลำเพลิน
น้ำเพื่ออีกติ
ลำเพลินน้องมานะบ่สวยแหมลำเพลินอันเก่าน่ะมันอันมันมันบ่มันสวยอยู่แต่ว่ามันน้อยแล้ว
มันก็ขึ้นอยู่กับคนใส่นำเด้เปอร์เซ็นต์
เอาเขาเจ้าคือไปทางพุ่นมันไปได้บ่
แม่แม่ขอป้าแล้วรถเจ้าขอป้าแล้ว
เจ๊ชุดนอนมั้งไหนนี่
เอา
เอาเอา
อ้าง อ้างแต่ว่าได้อวด อ้างแต่ว่าได้อวดชุด
เออ สุดแม่เอา
เนี่ย
เออเอาเอาเฮ็ด
เนี่ย
โอ้มีหอดคนทั้ง
หัวก็แกไป
เออ
ช่วยให้เกียรติด้วยเนาะ
เอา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 โอ้ยเป็นหยังล่ะ
ไปต่อ
เออเอามื้อนี้เรียนอยู่ไสจ้า
เราก็ ถูกใจกันอยู่ด้วยเนาะ
เมื่อนี้เรียนอยู่บุรีรัมย์อยู่อันอำเภอหยังบ้านหยัง
บ่ต้องรู้ดอก เดี๋ยวเพิ่นก็โพสต์เองภาษาแซ่อย่างเดียว
บ่ถ้าอันนี้ดิมื้อตาฮอดงานก็แสดงอยู่บางเทื่อก็บ่รู้ว่าแสดงอยู่
เมื่อตอบหอดงานเลย
ครับมานะ
ถ้าทายข่าวมันบ่สีคนละ
โลกอันนี้ก็คือ
มานะเวอร์ชั่นที่ยังไม่ลอกคราบนะครับก็จะเป็นประมาณนี้
เอาแม่นหยังเขาเจ้าคือไปทางพุ่นเบิด
คนละสีในใจเสือกับ
แหละ คน
เบื่อออก
โตกับหนาสีเดียวกันละ
สวยๆ คิ้วก็สวย
ทุ่งเนาะ
ตาก็สวย
บ่
ปากก็สวย แต่หน้าไม่สวยแค่นั้นเอง เอาคือบีบดัง
ประเทศดัง
เออมีโปรแกรมอีกแล้ว
สิเฮ็ดขึ้นไปหยังอีก
โครงการเดอะซีรีส์
แต่นี่ก็ได้แล้วเนาะบ่ต้องเฮ็ดเนาะ
ได้ได้มันได้อยู่แล้วแหละ
บ่ต้องเฮ็ดหรอก
ไปอยู่บ่
บ่น่า
ได้อยู่โครง
อันนี้ให้พี่น้องพอกันคิด
โครงการเดอะซีรีส์ติ
พอกันบ่
เดอะซิลิโคน
เดอะซิลิโคนไม่แม่น้องมานะไม่ทำอะไรหรอก น้องมานะทำให้ขาวแค่นี้
สาธุเด้อข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
อืม
ไม่ขาวเราก็พองฟอกได้ไม่ต้อง
ข้าพเจ้าจะทำแค่ดังซื่อๆ
อายุมันยังบ่ฮอดหม้องเฮ็ดซื่อๆดอก
แม่น
คันฮอดหม้องบ่ต้องห่วงค่ะ
สิได้โยไว้
ยกโลก
อุ้ยเอาค่ะ
เฮ้ย
บ่เฮ็ดดอกถ้าเขาสิมักเฮ็ดจั่งใดเขาก็มักถ้าเขาสิบ่มักเฮ็ดจั่งใดเขาก็บ่มัก
แม่น
ถ้าเขาจะรัก เอือบแค่ไหนเขาก็รัก
แต่เขาจะมาเขาบอกอั่นลงผิวเขาก็มาคือเก่า
ถอดจักโมงนี่
พร้อมทอด
นี่จะสิอาบน้ำก่อนเดินทาง
อาบอยู่ติโอ้เสียดายแป้งให้
เอ้าบ่เป็นตาได้อาบง่ายแท้
อยู่ได้เป็นเดือนบ่ได้นี่
อุ๊ยมันบ่ได้อยู่ได้เป็นเดือนแต่ฝนตกแล้วข้อยย้านเนาะฝนมื้อนั้นว่าสิลงผิวอั่นใส่ชุดสีม่วงๆว่าสิลงผิวใส่สี
เป็นหยังฝนตกคือเป็นลุกลี้ลุกลนคือเป็นอยากแล่นลงเวที
กลัวกลัวฝนน้อง
อยากเรียนลงเวที
ถามก่อน
มานะกลัวฝน
ตั่วเนาะ ว่าสิลาเต้นแล้วตั่วมื้อใดอะฝนตกนี่
มันเป็น ถือฝนมันก็ถือกองไฟพู้นติเดี๋ยวนี้
แม่น
หนูละหัวก็สิบ่ขึ้น อย่าฝ่าวตกหลายเด้อแป้งข่อยสิออกพะนะ
เอออีหลีเด้มันคือความจริง
มันก็ออกอีหลีเนาะ
มานะเพชรบ้านแพง
แต่มันถึงเหงื่อ
บ่แม่นหยังน่า
ไม่ชอบ
มันก็ยังเปื่อยออกเลย
เจ้าของก็เคยเป็นน่ะ
แต่ว่าอั่นดีแน่คุ้งเรานี่
แก้มเรา
ฉันบอกว่าอย่าเอาสีขาวมาทาแต้มทับกับสีชมพูมันคือดากลิง
บ่ค่อยอั่น ตรงไหนตรงใด ตรงไหนสีชมพู
ทาให้มันเป็นละเลี่ยงละเลี่ยง
อันนี้เหรอนี่เหรอ ตรงนี้เหรอ
ไปซื้อของมันเข้มอ่าเข้มดีมาใส่
สถานนี่นะ
สีมันจังนวลแต่ว่าคิ้วได้ คิ้วผ่านสร้างให้ผ่านแต่คิ้ว
ตามไม่ได้เลย
กรีดตาพอนะ แมตช์นี้แมตช์เดียว
อันข้างล่างนี้ไม่ต้องใส่แล้วใส่ไม่นี่ข้างล่างนี้
แมตช์หนาหา คาสิกรีดปานนี้ก็ไปเต้นคู่กับพี่หอม หนู
เชื่อบ่ว่า นี่ตั้งแต่กรีดตาทุกนี้ได้ติปหลาย
เออ เอากรีด
คนที่เขาคนที่เขากรีดสวยก็สวย คนที่เขากรีดไม่สวยมันก็เป็นตีนกาได้บอ
ก็มันตีนกาแล้วว่า
บ่ได้ทิปจักบาทมื้อนี้
ยิ้มมันกันนะนั่น เออ แต่ว่าองค์รวมก็สวยนั่นแหละ โอ้ยเอือบหลายปฏิบัติงามสลังเลยเนาะ
เขาเน้นแนมไก่เขาเน้นแนม
นี่ยังก่อน
นี่
ไก่
อันนี้สวยกว่า
เออ
ปรากฏมาไป
สวยกว่า
เอา
สวยกลัว
บัว
ห้องน้ำติ
มื้อนี้สวยกว่าอยู่มื้อนี้กว้างไงกว่า
เออ เออ เขาม่งตี
เขามงกว่า
เออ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 
คิดไม่ติด
เพิ่นว่าสิอันนี้สิเอาของเฮาเด้หนูก็เลยบอกว่าให้เอา
คิดผม
มันคือเป็นมืดๆวะ
หมดซุมื้อน่ะรวมกันแล้วก็มาแลกกันกับของหนู
ต้องอยู่ทางใด
กินน้อยจะกินนานไง
เออให้มันอาบลงเวทีมันก็ต้อง
หน่อยหน่อย
เอา
เพิ่นว่าหน่อย
นี่ยังค่อยแจ้ง
กินน้อยจะกินนาน เอาไม่ น้องมานากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวไง
เขาว่ามันหน่อย อันเอามาให้หนูก็ได้แล้วค่ะ
ต่างคัก
บ่
หนูจะว่ามัน
พูด
น้อยบ่น้อย
หลาย
ไม่เขาพูดแบบกินน้อยจะกินนานๆไง กินทีละนิด
หึ มือมือ
กินจุ๊บจิ๊บ
ขอบพระคุณด้วยนะคะ ที่เมตตาน้องมานะเนาะ
ท็อปเจริญเหรอหน่อย
ที่เมตตาน้องมานะให้น้องมานะสามีก็ให้กลับขึ้นไปแล้วเก่าน้องเอื่อยเนาะให้
เนี่ยใส่คอนแทคน้ำติน
แต่คอนแทคนะบ่บ่ใส่บ่ได้ดิ
เออ
มันเสียบตาอยู่ดิ
เอาไปจั่งซั้นเอามาให้สิให้คืนหลายกว่าเก่าบ่
เพิ่นมาเฮ็ดอันนี้นำก็สิเพิ่นจะ
เอาตินึกว่าเอาให้
มื้อหน้าสิได้ถือมาให้ว่ะ
ได้ขึ้นแล้วก็เก่า
นึกว่าสิเอาคืนให้นั่นนะ
มื้อหน้าสิได้เอามาให้
สิไปเอาพวงนั้นมาให้เลย
เพื่อได้คืนหลายกว่าเก่า
น้อง น้องมานะก็คืนความสุขให้พี่น้องกับพี่น้อง FC
โอ้
ขึ้นถึงเวทีน้องมานะยิงแขวรถยิง
เอ
นั่นน่ะ
อ ยิ้มสยามสยามเมืองยิ้ม
ยิ้มสยามโลดสยามเมืองยิ้มโลด
อืม
มีความสุข
เออ นั่น
ถึงอมทุกข์อมยากไป
สรุปมื้อแลงถ่ายรูปบ่นี่
บ่ได้เลย อะไรนะ
ตอนกลางคืนนี้ถ่ายรูปไหม
เราจะเราจะใส่ชุดสีอะไร
คนก่อนว่าลำเรื่องหยังคันลำเรื่องสังฉากเดียวฉันบ่อยากแต่งหลายปานใดว่า เปลืองแป้ง
ถ้าลำจำปาเขาสิใส่ชุดสีหยัง
บ่ลงผิวเดะ คันออกฉากเดียวนี่บ่ลงผิวเด้อ
เขาสิใส่ชุดสีหยังจำปา
แดงก่อน
ใส่ชุดสีแดง
ใส่เขียวมิ้นท์บ่ได้มันสิซ้ำเขา
ทำไผ
ทำพระเอกใหม่
แล้วเขาจะใส่สีแดงครับมีสีแดงอีก
แล้วก็ไปร้อยถอดก่อนฉันอีกคือมื้อนั้นเด้อ
บ่ลอยบ่ลอย
กูยืนท่าว่าซั่น
บ่ลอย
นัดกันแล้ว
โอเคเนาะ
โอเค
โอเคครับ
ปากก็สวย
โอเคครับจะ
ลิปสติกเด้องานกรุงเทพ
เขาทาปากสีแดงเนี่ยใส่ชุดสีแดงทาปากสีแดงเนี่ย
ฉันก็ทาปากแดงนะ แต่ว่าแดงละเรื่อละเรื่อเออ
เป็นแต่งโทนเดียวกัน
อ่าปิดคลิปฝากหน่อยเด้อพี่น้องนี่ล่ะ มานะเพชรบึงกุย โอ้ มานะเพชรบ้านแพง นี่ล่ะตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงเสียงจริงจะเป็นเขือบเป็นเขือบเป็นเอือบแป้ง พร้อมทอด
แม่
ถ้าผู้ใดไปพ้อตัวจริงจะบ่ได้เอือบแป้งแปลว่าตัวปลอม
เอา
ตัวก๊อป
ตะกอบเหรอ
อืม แปลว่าตัวกรอบ
อันนั้นบอกว่านู่น
วิธี วิธีพิสูจน์คือเอาซ้อนมาขูดออกคันขูดแล้วมันบ่ออกถ้าขูดแล้วมันบ่ออกแสดงว่าตัวจริง
มันบ่ออกดี ไม่ถือน้ำมาก็แล้วกัน
อืม
ยกออกเลย
หรือว่ากันเอาสายยางมาสีดเพื่อสิแล่นหนีเองถ้าเพื่อแล่นหนีแสดงว่าแม่น
เวลาเขา เวลาเขาล้างมันบ่ออกง่ายเด้แต่ว่าเวลาฝนตกลงมาแล้วมันเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดเลยเด้
คลิปนี้ เบิ่งเพิ่นคุยกันจนว่าจบคลิปครับพี่น้อง
มันเป็นด่าง
แล้วพี่เขาก็แต่งหน้าขึ้นไฟอยู่นะ
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
ใช่บอมแบมแต่งหน้าสวย
ขึ้นไฟตัว
พี่บอมพี่แบมแต่งหน้าขึ้นไฟสวย
สวยอยู่จ้ะ
ยิ่งใส่สีขาว
ดู
อยากตัดชุดเป็นสีขาวแบบเห็นเขาใส่แล้วคืองามแต่ของพี่แบม
อีหยังสิตัดแล้วสิตัด
ส่วนใจซุมือเด้
บุรีรัมย์ครับ
เอา
พี่ก็จะตัดสีขาว
เอาบอกตัด
คุณจอย
ตัดชุดกัน
โอเคนะครับ
คุณจอยใส่สีขาว
หนูจะไปอาบน้ำแล้วโอเค
โอเคครับบ๊ายบาย
ส่วนใจซุมือแต่ว่าบ่ใส่เพราะว่าครับแห้งนั่งบ่ได้